บาทที่สองท่านบอกว่าให้สำรวมในจิต แล้วจะพ้นจากบ่วงของมารอันนี้แสดงถึง วิธีปฏิบัติ บอกลักษณะของจิตแล้วให้มาสำรวมในจิต ไม่ใช่ไปดูอย่างอื่น แต่ดูอย่างอื่นดูได้ แต่ดูแล้วให้มาสำรวมในจิตด้วย ไม่ใช่ตัดขาดว่าห้ามดูโลก แต่ให้หัดมาสำรวมในจิตบ่อยๆให้เห็นลักษณะของจิต แล้วบอกผลจากการสำรวมดูในจิตแล้วเนี่ยจะพ้นจากบ่วงของมาร พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย พ้นจากการ ถูกขัดขวางมารเนี่ยแปลว่าตัวขัดขวางตัวทำให้พินาศ ตัวทำให้ตายตายนี่ก็ขัดขวาง สิ่งที่ เป็นประเด็น เป็นจุดสำคัญในพระสูตรนี้ก็คือว่า ให้รู้ลักษณะของจิต แล้วก็ให้รู้วิธีปฏิบัติ แล้วก็ให้รู้ว่าผลของการปฏิบัตินั้นคือพ้นจากบ่วงของมารนั่นเอง แล้วท่านก็พ้นเลย <coughs> ท่านบอกว่าบรรลุธรรมเลย <coughs> มารประเภทที่เป็นเทวปุตตมารเนี่ยนะ บางทีก็แกล้ง การแกล้งนั้นเนี่ย แกล้งไม่เว้น แกล้งทั้งปุถุชนแกล้งทั้ง จนกระทั่งถึงพระอรหันต์แกล้งถึงพระพุทธเจ้าด้วย ครั้งหนึ่งเนี่ย พระโมคคัลลาเดินจงกรมเดินจงกรมเดินไปเดินมา เดินไปแล้วก็รู้สึกหนักท้อง หนักท้องแล้วรู้สึกว่าเหมือนมีก้อนอะไรอยู่ในท้อง ถ้าเป็นยุคนี้ต้องไปดีท็อก ใครเคยดีท็อกมั้ง ต้องไปดีท็อกออกเป็นนิ่วในถุงน้ำดีหรือเปล่าแล้วเป็นนิ่วในตับหรือเปล่านะ ไปดีท็อก แต่ พระโมคคัลลาไม่ดีท็อกท่านก็หยุดเดินหยุดเดินแล้วก็มานั่งนั่งแล้วก็มาพิจารณาเกิดอะไรขึ้น วิธีพิจารณาของท่านเนี่ย ท่านไม่ใช้ฤทธิ์ประเภทที่เรียกว่าขับ ไม่เพ่งเอาธาตุไฟไปขับ เพราะท่านเผื่อไว้แล้วว่าบางทีอาจจะโดนมารแกล้ง <coughs> ถ้ามารถูกเพ่ง <coughs> ถ้ามารถูกเพ่งด้วยธาตุไฟจะเป็นการทำร้ายมาร ดูสิความเอ็นดูของท่านนะ ท่านก็ใช้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วท่านก็ดูไป ด้วยตาทิพย์ ท่านก็เห็นมารเนี่ย เป็นนั่งอยู่ในกระเพาะ <laughs> มารนี่ก็แบบ เหลือทนจริงๆเหมือนกันนะ ปกติแล้วเทวดาเนี่ย จะอยู่ไกลจากมนุษย์เพราะเหม็น ไอ้นี่ยอมทน เพราะอยากแกล้ง <coughs> เคยไหม อยากจะแกล้งใครสักคนนึงเนี่ยลำบากไงก็กูก็จะไป <coughs> มารเนี่ยนะอยากจะแกล้งพระโมคคัลลา ยอมทนไปอยู่ในกระเพาะอาหาร และพยายาม ทำตัวให้หนักๆพระโมคคัลลาก็หนักท้องเหลือเกินเป็นอะไรวันนี้ฉันอะไรแล้วมันไม่ย่อยหรือเปล่า ท่านก็ดูลงไปอ้าวพญามารนั่งอยู่ในกระเพาะ ท่านก็บอกว่ามาร อย่าทำอย่างนั้นเลย อย่ายินดีพอใจในการกลั่นแกล้ง พระพุทธเจ้ากับสาวกเลย เพราะมันจะเป็นเหตุให้ท่าน ได้รับผลที่ไม่น่าพอใจ พญามารได้ยินเสียงพระโมคคัลลาพูดอย่างนั้นก็เอ๊ะพระโมคคัลลามั่วหรือเปล่า เห็นจริงหรือเปล่า ไม่น่าจะเห็นนะเรามาอยู่ในท้องเนี่ยไม่น่าจะเห็นหรอก นะ พระโมคคัลลาก็พูดซ้ำอีก มารก็เลยสงสัย จะลองดูซิว่าท่านเห็นจริงไหมนะ ก็ออกจากท้อง ออกจากกระเพาะอาหารนะออกมาจากกระเพาะแล้วก็ออกปากแล้วไปแอบอยู่ข้างประตู <coughs> แล้วก็บอกว่า ดูซิว่า จะรู้จริงไหม ถ้ารู้จริงก็คงทักว่าเราอยู่แอบอยู่หลังประตู ถ้ารู้ไม่จริงก็คงพูดต่อซ้ำอีกเป็นครั้งที่สามว่ามารออกมาจากท้องเราเถิด พระโมคคัลลาบอกว่ามารอย่าคิดอย่างนั้น <laughs> อย่าคิดอย่างนั้นอย่าไปยืนแอบข้างประตูแล้วคิดว่าเราจะไม่รู้และคิดว่าเราจงทักอย่างเดิมว่าจงออกจากท้องเราเถิดท่านออกไปแล้วอยู่ที่ประตูอย่าคิดอย่างนั้นเรารู้นะ <laughs> เหมือนเล่นโป้งแปะโป้ง <laughs> อย่างเงี้ย เรียบร้อย มารเพ่นแนบไปเลยบอกถูกรู้ซะแล้ว แต่มารเนี่ยยังไม่หนีทันทีนะ มารก็ ตกใจว่าพระโมคคัลลานี่เก่งจริงๆเลย เราแอบอยู่ที่ท้องก็รู้แอบมาอยู่หลังประตูก็รู้ พระโมคคัลลาบอกว่า มาร เราจะบอกความจริงให้อย่างหนึ่ง <laughs> ความจริงนี้อาตมาอ่านแล้วก็ตกใจเหมือนกัน รู้ไหม เมื่อก่อนเนี่ย เราก็เคยเป็นมาร ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างว่าเมื่อก่อนนี้พระโมคคัลลานะก็เคยเป็นมารมาก่อน <coughs> บอก มาร ท่านเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นหลานของเรา เราเนี่ยเป็นมาร ชื่อทูสีมารเคยได้ยินไหม ไม่ใช่ชูสีนะ ทูสีแล้วก็ไม่ใช่ทูสีด้วยทูสี ชื่อทูสีมาร เป็นมารในยุคของพระพุทธเจ้าผู้มีนามว่ากกุสันทะ คือองค์แรกของกัปนี้ พระพุทธเจ้าชื่อกกุสันทะ มีมารชื่อทูสีคอยรังควาน คล้ายๆกับ มารในยุคของพระพุทธเจ้าของเราก็มีมารอีกองค์หนึ่งคือองค์ที่กวน พระโมคคัลลานี่แหละ บอกมาร ชาติที่เราเป็นมารชื่อทูสีมารเนี่ยท่านเนี่ยเป็นหลานของเรา ในชั้น ที่พญามารอยู่เนี่ย ก็ยังมีทั้ง ผู้หญิงและผู้ชาย พญามารในยุคนั้นก็มีน้องสาว น้องสาวก็มีลูกชายก็คือท่านนี่แหละ <laughs> ยุคนั้นเนี่ยเราเป็นมารชื่อทูสี ก็ไปรังควาน พระพุทธเจ้าไปรังควาน พระอัครสาวกเบื้องขวาเบื้องซ้าย อัครสาวกเบื้องขวาสมัยนั้นชื่อหนึ่งนะ ชื่อ วิทุระ คล้ายๆวิทูลบัณฑิตนะวิทุระ เบื้องซ้ายที่มีฤทธิ์มากก็ชื่อว่าสัญชีวะ สัญชีวะนี่แปลว่าฟื้นกลับมีชีวิต ที่ว่าฟื้นกลับมีชีวิตเพราะว่า ท่านสัญชีวะเนี่ยเดิมเนี่ยคงมีชื่ออื่น ท่านชำนาญในการเข้าสมาบัติท่านก็เข้านิโรธสมาบัติ เข้านิโรธสมาบัติแล้วเนี่ย เหมือนไม่มีลมหายใจ ชาวบ้านมาเห็นก็อ้าวพระนี้ตาย <laughs> ดูแล้วนั่งนิ่งๆไม่มีลมหายใจโอ้พระองค์นี้ตายเราฌาปนกิจศพนี้เถอะ ก็เอา กิ่งไม้ใบไม้มาเผา <coughs> เผาเสร็จแล้วก็ไป เผาแล้วไม่ดูหลักฐานดูคือสงเคราะห์พระองค์นี้แล้วก็ไปกลับบ้าน ท่านสัญชีวะนี่ก็ ออกจากสมาบัติมา ออกจากสมาบัติทั้งที่ถ่านยังแดงๆอยู่ แต่ถ่านนั้นเนี่ยไฟทั้งหลายที่เผาไปแล้วเนี่ย ไม่ไหม้จีวร ด้วยอำนาจสมาบัติที่ท่านเข้า ผมเผิมอะไรก็ไม่มี รอยไหม้อะไรเลย ท่านลุกขึ้นมาแล้วท่านก็สะบัดสะบัดจีวร <laughs> ก็เดิน เดินออกไปแล้วก็บิณฑบาตในหมู่บ้าน ชาวบ้านตกใจเฮ้ยพระองค์นี้ฟื้นขึ้นมาได้ ภาษาบาลีคำว่าฟื้นก็คือสัญชีวะ ก็เลยเรียกท่านว่าท่านสัญชีวะ มารที่ว่าทูสีเนี่ย ก็แกล้งพระในยุคพระเจ้ากกุสันทะเนี่ยพระพุทธเจ้าพูดนามว่ากกุสันทะเนี่ย วิธีแกล้งนะ นี่ท่านเล่าให้พญามารฟัง ตอนพระโมคคัลลานะเป็นทูสีมารเนี่ยนะ แกล้ง พระภิกษุผู้ปฏิบัติดี ผู้ปฏิบัติเลวไม่แกล้ง <laughs> แปลก คล้ายๆยุคนี้แหละ <laughs> ยุคนี้นะใครภาวนาดีๆนะ ถูกแกล้ง ยุคนั้นก็ ทูสีมาเนี่ยจะแกล้งเฉพาะพระที่มีศีลดีและปฏิบัติดี วิธีแกล้งนะ หาข่าวร้าย สร้างข่าว เรียกว่ามีสื่อในมือ <laughs> มีสื่อในมือแล้วก็ใส่ข่าว ว่าพระองค์เนี้ยทำไม่ดีอย่างนั้นทำไม่ดีอย่างนี้ ทำให้คนเข้าใจผิดว่าพระทั้งหลายที่ปฏิบัติดีเนี่ยนะ ไม่ได้เรื่องเลยเป็นพระเลว แล้วก็ ทำให้ชาวบ้านที่รับข่าวเนี่ย ไปด่า เสียหาย กะว่าเมื่อถูกด่าแล้วใจของพระที่กำลังภาวนาดีๆเนี่ยจะหวั่นไหว เรียกว่าเป็นการแกล้งโดยการใช้คำด่าของชาวบ้าน พระพุทธเจ้า พระ ที่มีนามว่ากกุสันทะเนี่ยท่านก็ทราบ <coughs> ท่านก็เตือนพระบอกว่าที่ชาวบ้านด่าเนี่ยนะ ไม่ได้ด่าเองจากการกระทำของชาวบ้านเอง แต่ถูกเสี้ยม โดยทูสีมาร เพราะนั้นท่านทั้งหลายจงเจริญเมตตา จงเจริญเมตตาและแผ่ไมตรีจิตลงไป ให้เขามีความสุข ปรารถนาความสุขให้กับบุคคลเหล่านั้น ใครแผ่เมตตาไม่ได้ ให้เขาไม่ได้ให้แผ่เมตตาตัวเองก่อน ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้ข้าพเจ้าถึงความพ้นทุกข์ ขอให้อย่าให้ข้าพเจ้ามีความพยาบาทเบียดเบียนใคร ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งหลายเถิด เมื่อเห็นว่าตัวเองก็อยากได้ความสุข ไม่อยากได้ความทุกข์แผ่ ความสุขแบบนี้ความคิดแบบนี้ความเมตตาแบบนี้คือคิดอยากให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็คิดแผ่ให้คนอื่นมีความสุขด้วย ทุกคนสัตว์ทั้งหลายย่อมมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน รักสุขเกลียดทุกข์นี้เหมือนกันขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข จงมีความพ้นทุกข์อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน จงรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้น คิดแผ่ออกไป แผ่เมตตาเนี่ยมันมีอานุภาพมีอานิสงส์ใครเคยท่องใครเคยสวดมนต์อานิสงส์เมตตามีอยู่ข้อหนึ่งคือ ภัยทั้งหลายไม่เบียดเบียนเบียดเบียนไม่ได้เป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย <coughs> ไฟก็ดียาพิษก็ดีศาสตราก็ดีทำอะไรไม่ได้ทำอันตรายอะไรไม่ได้ เมื่อแผ่เมตตาไปแล้วเนี่ยคนทั้งหลายก็ กลับเปลี่ยนใจ คนที่ไม่ทันเปลี่ยนใจตายก่อนก็ลงนรกมีเหมือนกัน <laughs> มารทำให้คนตกนรกหลายคนเพราะไปด่าพระเอา พอเห็นว่า ให้คนด่าพระ แล้วพระก็กลับเจริญเมตตาทำอันตรายอะไรไม่ได้ มารก็มีเทคนิคใหม่ ทำยังไงให้คนชมพระ คนด่าพระมาเนี่ยนะพระอาจจะทำใจได้ แต่คนชมพระเนี่ยทำใจยากว่าไหม เวลาคนถูกเราถูกด่าเนี่ยถ้าเราตั้งท่าไว้ดีๆนะรู้สึกว่าเราทำใจได้ พอจะตั้งสติทันใช่ไหมแต่ใครด่าเราเนี่ยทำสติทันแต่ใครชมเรา เหลิงทันที ตอนเหลิงเนี่ยหลุดอีกแบบนึงนะ ตอนโกรธแล้วหลุดแบบหนึ่ง ตอนได้รับความชมแล้วเหลิงก็หลุดอีกแบบหนึ่ง ขาดสติ ใจลอย เหลิง ฟู พญามารก็รู้เลยว่าจุดอ่อนจริงๆแล้วเนี่ย ของคนและพระทั้งหลายก็คือว่าคำชม ท่านก็ไปสร้างภาพอีกแบบหนึ่งว่าพระเราเนี่ยดี ทำสมาธิได้เหาะได้ด้วยโอ้ ทำ อะไรมีหูทิพย์มีตาทิพย์ เก่งมากเลยเป็นพระที่ดี ชาวบ้านทั้งหลายก็ชื่นชมแล้วก็มีลาภสักการะมาก คำชมและลาภสักการะ ถ้าพระทำใจไม่ได้ ก็จะถูกคำชมและลาภสักการะนั้นครอบงำ ถ้าถูกครอบงำมารก็ได้ช่อง มารก็จัดการสร้างข่าวดีๆคนก็ชมมีลาภสักการะดีๆ พระพุทธเจ้าท่านก็เตือน พระพุทธเจ้ากุกุสันโธเนี่ยนะกุกุสันทะเนี่ย ก็เตือนบอกว่า ท่านทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย จงเจริญกรรมฐาน ข้อหนึ่งคือ อสุภกรรมฐาน พิจารณาความไม่สวยไม่งาม ทั้งในกายนี้และในกายโน้น กายอื่นด้วย นี่ก็ไม่งามอันนู้นก็ไม่งาม ไม่ใช่อันนี้ไม่งามแต่อันนู้นงาม มันไม่งามทั้งคู่นะอันนี้ก็ไม่งามอันนู้นก็ไม่งาม เจริญอสุภะแล้วเจริญอาหาเรปฏิกูลด้วยเพราะโยมเขาเอาอาหารมาเลี้ยงเยอะ มาถวายเยอะให้พิจารณาอาหารว่าเป็นสิ่งปฏิกูล อยู่ข้างนอกเนี่ยก็ดูสะอาดดีมาสัมผัสกับกายที่เน่าอยู่ ประจำอยู่นี่แหละกายนี่มันเน่าอยู่ประจำนะ รู้สึกไหม รู้สึกว่าเน่าไหมยิ่งหน้าร้อนยิ่งเน่าเลยเน่าเร็ว ตอนนี้ก็กำลังเน่าอยู่ใช่ไหม อาบน้ำนะแป๊บเดียวเน่าแล้ว ส่งกลิ่นแล้ว ผ้าที่มาสัมผัสกับกายตอนสะอาดที่สุดคือตอนอาบน้ำเลยนะคือผ้าเช็ดตัว ใช่ไหม เสื้อผ้าที่ใส่อยู่เนี่ยนะก็มาสัมผัสกายตอนที่มันไม่ค่อยสะอาดแล้วใช่ไหมมีเหงื่อมีไคลแล้วแต่ตอนที่สะอาดที่สุดของร่างกายเนี่ยคือตอนอาบน้ำเสร็จใหม่ๆผ้าเช็ดตัวมาซับน้ำที่อยู่กับกายเนี่ยนะ ใช้ไปนานๆก็ต้องไปซักใช่ไหม นั่นขนาดตอนที่สะอาดที่สุดแล้วนะ ทิ้งไว้นานๆก็เหม็นหึงเลยใช่ไหม ต้องซักเพราะผ้านั้นมาถูกน้ำที่อยู่ติดอยู่กับกายนี้ แสดงความเน่าขนาดไหนที่ดู ผ้านั้นแขวนอยู่เฉยๆเนี่ย ไม่ต้องซักก็ได้ ผ้านั้นไปโดนน้ำจากก๊อกเดียวกันที่โดนตัวเราเนี่ย ก็ไม่ต้องซักก็ได้ แต่น้ำนั้นติดอยู่กับตัวนะ ตัวขณะที่สะอาดที่สุดแล้วเนี่ยเอาผ้าเช็ดตัวมาซับ ไม่ใช่มายีอะไรมากนะแค่ซับให้น้ำมันออกจากตัวนี้เท่านั้นเอง น้ำที่โดนตัวแล้วไปซึมเข้าสู่ใยผ้าของผ้าเช็ดตัว ผ้านั้นก็สกปรกทันที ขณะที่สะอาดที่สุดแล้วก็ยังสกปรกขนาดว่าใช้ผ้าเช็ดตัวถ้าไม่ซักใช้ต่อไม่ได้ทนไม่ได้ กลิ่นมันจะฟ้องทันทีว่าเน่าแล้วนะ ที่เน่านะไม่ใช่ผ้าเน่ากายนี้เน่า เพราะผ้านั้นซับน้ำจากกายนี้ น้ำนั้นไม่ได้ผุดออกมาจากกายด้วยซ้ำไปแค่ โดนอยู่แตะอยู่กับผิวนิดเดียวเท่านั้นเอง เน่าแล้ว น้ำนั้นเสียทันที <coughs> ให้พิจารณา อาหาเรปฏิกูลอาหารนั้นสะอาดแตะถูกกายนี้ก็เน่าเลย น่าเกลียดทันที บริโภคอาหารเหมือนบริโภคเนื้อของบุตร เคยได้ยินคำนี้ไหม เหมือนคนเดินทางกลางทะเลทราย หาอาหารอะไรไม่ได้ มีเด็กไปด้วย เด็กทารก เดินท่ามกลางทะเลทรายไปกับพ่อแม่และลูกลูกที่เป็นทารก เด็กทนกับอากาศร้อนและทนหิวไม่ได้ตายก่อน เสียใจกับการที่เด็กนั้นตายไป หิว อยากจะกินอาหารไม่มีอาหารอื่นเลยนอกจากเนื้อของลูก จะกิน ก็กินไม่ลงแต่จำเป็นต้องกิน กินเพื่อเลี้ยงชีวิตเท่านั้นฉะนั้นจึงไม่ได้กินด้วยความอร่อยโอ้โหเนื้อลูกกูนี่อร่อยมากเลยไม่ใช่อย่างนั้นแต่กินด้วยความจำเป็นจริงๆกินอย่างนั้น ท่านให้พระ เวลาพิจารณาอาหารนะ กินอาหารเหมือนกับกินเนื้อลูก เรามีลูกเนี่ยนะ ถ้าลูกตายไปแล้วไม่มีอาหารอื่นเลยมีนอกเหนือจาก เนื้อลูกเราเท่านั้นเนี่ย ให้กินอาหารเหมือนกับ อาหารนั้นคือเนื้อลูกของเรา จะไม่กินมาก กินแค่อิ่มพอดีพอดี เวลากินอาหารให้พิจารณาอย่างนี้สอนพระนะ โยมมาไปใช้ด้วยก็ได้ พิจารณาร่างกายว่าเป็นอสุภะ พิจารณาอาหารว่าเป็นอาหารเรปฏิกูล แล้วก็ วางความเป็นกลางกับความปรุงแต่งทั้งหลาย วางจิตให้เป็นกลางกับความปรุงแต่งทั้งหลายเห็นความปรุงแต่งด้วยความเป็นกลาง <coughs> เวลาได้รับคำชม จิตมันฟูก็รู้จริงๆว่ามันฟู เวลาเขาด่ามาจิตมันมีปฏิกิริยาร้อนรนอยากจะโต้ตอบกลับไปมีโทสะเกิดขึ้นรู้ตามจริง จิตมันมีกิเลสอย่างนี้เกิดขึ้นมารู้ทันจริงๆกิเลสเกิดขึ้นที่จิตให้รู้ทันอย่างนี้ ไม่ใช่ไปปรับเปลี่ยน ไม่ใช่ไปไม่ยอมรับแล้วก็ไปปรุงแต่งอย่างอื่น กลายเป็นจิตที่ดีขึ้นมา ให้รู้ทันว่ามันไม่ดี มีความไม่ดีเกิดขึ้นกับจิต ท่านบอกไป3อย่าง อย่างแรกคือเวลา เขาชมมา ให้มองตัวเองเป็นอสุภะ เวลาเขาถวายสิ่งของมาดีๆให้พิจารณาบริโภค แบบอาหาเรปฏิกูลบริโภคเท่าที่จำเป็น มีความปรุงแต่งอะไรเกิดขึ้นในใจยอมรับตามจริง มีสติรู้ทันสภาวะที่เกิดขึ้นในใจจริงๆวิธีรับมือ สถานการณ์เปลี่ยนไปวิธีรับมือคนละแบบเห็นไหม ตอนที่ถูกด่า ท่านให้รับมือด้วยวิธีเจริญเมตตา ตอนที่มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตท่านให้รับมือด้วยการพิจารณาอสุภะ พิจารณาสิ่งที่บริโภคแบบอาหาเรปฏิกูล แล้วรู้ทันสิ่งต่างๆด้วยจิตที่เป็นกลาง ยอมรับตามเป็นจริงว่ามีกิเลสตัวนี้เกิดขึ้น กิเลสแบบพอใจก็มีแบบไม่พอใจก็มี รู้ทันจริงๆว่ามีอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วเห็นมันเกิดดับ ตอนที่จิตดูด้วยความเป็นกลางจะเห็นของจริง ว่ามันเกิดแล้วก็ดับจริงๆตอนที่เห็นของจริงว่ามันเกิดและดับจริงๆมันแสดงความจริงให้เห็นคือลักษณะของความไม่เที่ยง หรือความตั้งอยู่ไม่ได้เรียกว่าเป็นทุกข์ ความที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเรียกว่าเป็นอนัตตา มองจริงๆอย่างนี้แล้วจะเกิดปัญญา ปัญญาในพุทธศาสนาไม่ใช่ฉลาดปราดเปรื่องรู้ ทั่วโลกทั่วจักรวาลอะไรที่ไหนแต่รู้ว่ากายนี้ใจนี้มันเป็นอย่างนี้เกิดดับเปลี่ยนแปลงเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ปัญญาอย่างนี้เท่านั้นแหละที่จะพาให้พ้นทุกข์ ฉลาดรู้เท่าทันแล้วไม่ตกอยู่ใน บ่วงของมารต่อไป จบ <laughs> จบพระสูตร จริงๆไม่ใช่พระสูตรจบคำอธิบาย <laughs> พระสูตรนี้ต้องอธิบาย2 ครั้ง ใครสงสัยอะไรไหม แต่มันไม่ได้อธิบายพระสูตรอย่างเดียวนะมีเรื่องอื่นประกอบเยอะแยะไปหมด สงสัยอะไรไหม
พระอาจารย์กฤชนะถามนิดนึงว่า ปกติแล้วตอนเราสวดอหังสุขิโตโหมิคือแผ่เมตตาให้ตนเองก่อนจริงอยู่ว่าพอแผ่เสร็จแล้วเรามีความสุขแล้วเราก็แผ่ไปให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย แต่เราก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับมีอานิสงส์คือเรามีความสุขอานิสงส์เข้ากับตัวเราแต่เราจะรู้ได้ไงว่าพวกสิ่งต่างๆนั้นสัตว์ต่างๆนั้นได้รับจากเราไปจริง
อ๋อ ถ้าเรามีญาณรู้ก็รู้ถ้าเราไม่มีญาณรู้ไม่เป็นไร ก็แค่แผ่ความดีความเย็นความสดชื่นนั้นออกไป เขาจะรับรู้ได้หรือเรารับรู้ไม่ได้เราไม่มีตัววัดใช่ไหม เรามีหน้าที่แผ่ออกไป
แล้วถ้าเกิดว่า มีคนที่แบบคิดอย่างนี้แล้วก็แบบใช้วิธีมาท่องอย่างเดียวไม่ต้องทำดีอะไรกับสัตว์หรืออะไรเลยล่ะฮะ
ท่องอย่างเดียวมันจะได้เหรอ
ก็คือแค่ท่องว่าสัพเพสัตตาหลังจากที่ท่อง
ท่องคำสัพเพสัตตาเนี่ย สำหรับคนที่ทำจิตไม่เป็น เขาทำเมตตากันยังไงนะเขาก็ให้บทท่องมา ทำอย่างนี้ ทำจิตแบบนี้ แต่ถ้าท่องอย่างเดียวแล้วจิตมันไม่ไป ก็ไม่เรียกว่าเจริญเมตตาเรียกว่ากำลังท่อง
แล้วถ้าสมมุติว่าอย่างเรา
ต้องเป็น จิตที่ว่า อยากให้คนอื่นมีความสุข คิดอย่างนี้ไม่ออกก็ เราอยากมีความสุขยังไง นี่นะ ให้ที่เราว่าแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อนเนี่ยเราอยากมีความสุขยังไงขอให้เรามีความสุขอย่างนั้น จงพ้นทุกข์อย่างนี้ ตัวท่องตัวคำมาตรฐานที่เป็นแบบเนี่ยเป็นตัวที่ ให้เราศึกษาว่าเวลาจะ แผ่เมตตาให้ตัวเองเนี่ยเขาคิดกันยังไง แต่ตอนที่คิดเนี่ยไม่ต้องเป็นคำพูดอย่างนั้นก็ได้ เช่นเวลาพระครูบาอาจารย์ท่านมาเนี่ยท่านคงไม่ท่องคำว่า อะไรสัพเพสัตตาอะไรมาก่อน ท่านแค่ยิ้มให้เราเราก็ชื่นใจแล้วใช่ไหม คือปรารถนาให้เรามีความสุขปรารถนาให้เราพ้นทุกข์ ความปรารถนานั้นน่ะมันจะแผ่ออกมาเอง ไม่ต้องท่องไม่ต้องสวดออกมา มันเป็น อะไรอ่ะมันเป็นคุณภาพของจิตขณะนั้นสภาวะของจิตขณะนั้นว่าปรารถนาให้มีความสุข แต่ถ้า แผ่ไม่เป็นทำจิตอย่างนั้นไม่ได้ท่านก็มีบทให้ดูว่า ทำอย่างนี้นะคนที่เขามีเมตตาเขาจะคิดอย่างนี้นะ คิดปรารถนาให้คนอื่นมีความสุขปรารถนาให้คนอื่นพ้นทุกข์ถ้ามีความพยาบาทกันอยู่ก็อย่าให้มีการพยาบาทกัน ให้รักษาทั้งกายและใจ ให้มีความสุขอย่างเงี้ย เพราะทุกคนเวลาปรารถนาความสุขก็ปรารถนาความสุขทั้งทางกายและทางใจ อย่างนี้นะ